สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ พ้อกับแม่น้องหมวยคือเก่านะคะ ตอนสายๆพี่น้องคะ ตัดเห็ดหัวตะแหลวนะคะอ่าตัดเห็ดหัวตะแหลวแล้วก็ไปลากกากมันหัวตะมาพี่น้อง เอารถจอดเขาห่มไว้นี่ค่ะ ลากกากมันเต็มรถอยู่นะคะ อ่า ยังบ่ทันได้เอาลงอยู่พี่น้อง ซ่อมแซมฟาร์มเห็ดน้ำค่ะซ่อม ซ่อมอ่าฟาร์มเห็ดที่หลังคามันพังนะคะเอาก็รื้อผาออก เพื่อที่เฮาสิคุ้มผาใหม่นะคะ อ่าส่วนคุณพ่อก็สิซ่อมแซมอยู่โรงเรียนทางพูนนะคะ เดี๋ยวไปนะคะ คุณแม่จะหันกล้องให้เบิ่งนะคะ คุณพ่อก็สิซ่อมแซมอยู่ทางพูนแล้วค่ะ เห็นบ่ อ่า ของเฮาก็ซ่อมแซมอยู่ในที่ร่มๆนะคะ มีต้นไม้หลาย พี่น้อง อากาศดีค่ะมื้อนี้มีแดดอ่อนๆพี่น้องคะ อ่า มีแดดอ่อนๆ ก็เลยสิมาอัปเดตอาการ สมหมวยสู่ฟังณณวันนี้นะคะ พี่น้อง หลังจากที่เราได้เข้ามาเมื่อวาน ตามที่คลิปคุณแม่ปล่อยไปเนาะ อ่ะ เมามา เสียงดังโวยวายมานะคะ ถ้าออกข้างนอกมานั่งก็จะมาลักษณะนี้ นะพี่น้อง นั่งก็สิออกมาลักษณะนี้ มื้อนี้ก็ โวยวายแต่เช้าตื่นขึ้น โวยวายเรื่องโทรศัพท์นะคะ คือคุณพ่อยึดยึดโทรศัพท์นะคะ อ่ายึดโทรศัพท์แล้วนั่งก็โวยวาย พ่อคุณพ่อไปเอาเอากากมัน นั่งก็มาโวยวายกับคุณแม่เอาคุณพ่อไปอยู่ อ่าเรื่องโทรศัพท์คุณแม่ก็บอกให้รอคุณพ่อรอคุยกับคุณพ่อ นั่งกับบ่รอนะคะ นั่งก็บอกว่า นั่งสิออกไปข้างนอก สิออกไปข้างนอกอีกพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัว ย่างเข้าหมู่บ้านนะคะ คือบ้านที่คุณแม่อยู่จะมาอยู่อีกหมู่บ้านน้อยๆติดถนนมิตรภาพนะคะถ้าหมู่บ้านจริงๆจะเข้าไปข้างในอีกสามกิโลพี่น้องนั่งกับสิย่างเข้าไป ย่างเข้าไป พอรถนำทางกระโบกขี่อ่าขอขี่ไป เขาหูจักนั่งเขาก็จอดให้นั่งขี่ไปนั่งกับเขาไป อ่าลงในหมู่บ้าน เมื่อไปใส่นั่งกับสิ ขั้นใดที่ว่ารับนั่งกับขั้นนั้นละช่วยไปเพราะว่านั่งกับสิบอกว่าไปส่งหมองหันแน่ส่งหมองนี้แน่นั่งสิบ่ยอมลงรถประมาณนี้ต้องไปส่งนั่ง นะคะ คุณแม่เหลียวเบิง อ่า ที่นั่งขึ้นรถนั่นมีมอไซค์อยู่สามคัน ขี่มาพร้อมกัน นั่งก็ขึ้นในมอไซค์แก๊งนั่นล่ะจักสิเป็นแก๊งใด อ่า ไปนำกันสามคัน นั่งก็ พายกระเป๋าแต่งตัวออกไปซ่อนเขาไป มอไซค์นี่บ่ได้นัดหมายแต่ว่าเป็นมอไซค์แล่นมานำกันนำทางเขาเจ้าอาจสิไปไฮ่ไปนาแต่ขี่มานำทางนั่งก็สิโบกขี่ไปประมาณนี้นะพี่น้อง โวยวายอย่างรุนแรงเมื่อเช้านะคะโวยวายอย่างรุนแรงบ่ได้เมาบ่ได้กินเหล้าแต่ว่าหาเรื่องอยากออกข้างนอกนะคะ อ่าคุณตาบ่อยู่คุณตานอนหน้าอยู่คุณพ่อนะ อ่าโวยวายอย่างแรงอยากออกไปข้างนอก ก็เลยย่างเอาเลยเฮาสิห้ามก็ห้ามบ่ได้ดอกเพราะว่าสู้นางบ่ได้ดอกเพราะว่านางโตใหญ่นะคะทุกมื้อนี้คุณพ่อก็ยังสิสู้บ่ได้เพราะว่านางโตสูงใหญ่อ้วนสูงใหญ่นะคะนางกำลังหลาย คุณแม่ก็เลยปล่อยไปอ่าแต่ว่าก็ถามในหมู่บ้านอยู่ว่าเห็นนางบ่เฮาก็โทรติดต่อคนในหมู่บ้านอ่าของอบตถามอบตเบิ่งเห็นนางบ่เห็นน้องหมวยบ่ก็ไปทางนั้นบ่อยู่เฮียนผู้ใดประมาณนี้นะคะ เมื่อที่ไปตามเอาอยู่บ้านห้วยเพิงแก๊งของนางนะคะอ่าคุณแม่ก็ให้อ่ากำนันเพิ่นพาไปตามนะคะเพิ่นก็พาไปตาม ทุกอย่างนางก็รู้เบิดล่ะค่ะแต่ว่านางหังเฮ็ดบางคนเพิ่นก็สิบอกแม่ว่าอ่าเป็นพ่อแม่ซื้อโทรศัพท์ให้ก็แม่นนะคะแต่ว่าเฮาก็ต้องลองใจนางบ่ว่าถ้านางบ่มีโทรศัพท์นางก็สิหงุดหงิดแต่ว่าเฮาก็ลองใจนางนางว่านางสิเฮ็ดได้อ่าเฮาก็ลองเบิ่งนางก็สิบ่ได้ว่าให้เฮาได้ว่าว่าสิซื้อหยังให้ก็บ่ซื้อจังซี่แต่ว่าในเมื่อมันเฮ็ดบ่ได้คือคำเว้าเฮาก็ยึดคืนนะคะเฮาก็ยึดโทรศัพท์คืนบ่ให้ติดต่ออ่าบ่ให้หยังนางก็เลยมักย่างเอาไปจังซี่ล่ะสิไปไสนางก็ย่างคิดว่ามาก็สิโวยวายมาคือเก่าลักษณะเก่าสิกลับไปใส่นิสัยเก่าๆนะคะพี่น้องกลับมาก็สิโวยวายอาละวาดคือเก่าบางคนเพิ่นก็บอกจับมัดจับนั่นจับนี่ทำมาหมดแล้วค่ะอ่าทำมาหมดแล้วมัดมาเป็นเดือนเดือนสองเดือนก็มัดมาแล้วนะคะมัดมาแล้วเป็นเดือนเดือนสองเดือนป้อนข้าวป้อนน้ำก็มัดมาเบิดแล้วไม่พอสิหลาบสิจำแล้วนะคะอ่าเฮาก็บ่อยากเฮ็ดอ่าภาพที่มันรุนแรงมากเพราะว่าบ่อยากให้อ่าลูกสาวของนางเห็นเนาะพี่น้องอ่าโอกาสที่นางสิเลิกยากมากเลยตอนนี้เพราะว่านางเริ่มสไตล์เก่าจัดเต็มมาเลยเข้าบ้านมาจัดเต็มมาพี่น้องเบิดคำสิบอกสิเว้าแล้วพี่น้องสิดีก็บ่ดีสิเศร้าก็บ่เศร้าเพราะจิตใจของนางมันบ่อยากเศร้าคันมันบ่อยากเศร้ามันก็รอแต่โอกาสเผลอของเฮาบางคนเพิ่นก็บอกว่าเป็นหยังคือปล่อยลูกบ่แม่นว่าปล่อยแต่เฮาบ่สามารถที่สิตามเขาได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะบ่ว่าเขาไปไสเฮาก็นำเขาไปไสเฮาก็มันนำบ่ได้ตลอดเฮาต้องทำมาหากินพี่น้องเฮาต้องรับผิดชอบอ่าภาระนะคะลูกนางจังซี่เฮาก็ต้องรับผิดชอบสิให้นางไปไสไปนำแม่นถ้าแม่ไปไสแม่เอาไปนำนางไปจังซี่ใครอยู่ถ้านางบ่ไปเฮาก็บังคับดิ้นรนนางบ่ได้ฉุดกระชากลากดึงนางไปนำบ่ได้นะคะนางไปนำบ่ได้เฮาก็จำเป็นต้องไปเพราะมันคือธุระเออเพราะมันคือการเหตุการณ์เหตุงานของเฮาบ่ว่านางไปนำบ่ได้เฮาสิอยู่ถึงจังหวะอยู่ได้เฮาก็อยู่อยู่บ่ได้เฮาก็ต้องปล่อยนางไว้ นะคะบ่แม่นว่าต้องมันเฝ้าทุกวินาทีก็ลองมาแล้วมันก็บ่มีหยังดีขึ้นพี่น้อง มีแต่สิดึงเฮาลงไปนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจสิเฮาก็ต้องทำมาหากิน สิเฝ้านางอยู่ มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่านางก็ใหญ่แล้วบ่แม่นเด็กน้อยเฒ่าแล้วนะคะเว้ารู้เรื่องแล้ว ที่นางไปขายของแต่ก่อนนางเว้ารู้เรื่องเว้ารู้เรื่อง แต่มาพักหลังสี่ห้ามื้อมานี่เอาบ่อยู่เลยค่ะ เอาบ่อยู่เลยหลุดเลยนะคะ สภาพแต่ละรอบเข้ามานี่เมาเละเทะมาเลยค่ะ พี่น้อง คุณแม่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะจักหน่วยงานใดเพิ่นสิซอยได้บางคนเพิ่นก็บอกว่าแจ้งตำรวจจับเขาก็บ่จับให้เฮาเพราะมันบ่มีความผิดหยัง อ่า มันก็บ่มีของกลาง มันก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้จับไปโวยวายสงบสติอารมณ์เขาก็ปล่อยออกมาก็อยู่จั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ อืมนอกจากนางสิพลาดเองคือคุณแม่ว่าล่ะแต่ว่านางก็ ระวังตัวพวกนี้ อืม แต่ตอนนี้คิดว่านางสิกลับคืนไปเล่นคือเก่าคุณแม่มองแล้วว่านางสิกลับคืนไปเล่นคือเก่าเพราะว่าความรุนแรงของนางเริ่มสิออกมาบัดนี้แฮ่งกำลังหลายแฮ่งโตใหญ่เฮาหังเฮาแฮ่งระวังยากพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดมีหน่วยงานใดที่ว่า สิเอานางไปให้ได้นี่คุณแม่ก็ยอมให้เอาไปเดะหน่วยงานใดที่เพิ่นคิดว่าสิเอาซอยไปซอยได้นี่ เพราะว่าแม่ก็ไปเบิดทุกวิถีทางแล้ว นะคะ อ่า อีกเรื่องหนึ่งผู้ใดคิดว่าสิดูแลนางใดนี่ สิดูแลสิแบบบังคับนางใดนี่ ขอความคิดเห็นนะคะ อ่าคุณแม่สามารถที่จะให้เอาไปดูแลเอาไปแบบ บำบัดให้เลยจังซี่นะคะ มีผู้ใดที่คิดว่ามั่นใจว่าเฮ็ด หยุดหรือหายให้นางเศร้าได้ให้นางย้านจังซี่ให้นางย้านจังซี่ อ่า ติดต่อคุณแม่มาได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็เบิดช่องทางที่สิรักษาลูกนะคะ เอาไว้ก็เป็นปัญหากับเพื่อนบ้านชาวบ้านทุกคนเขาบ่ได้หลับได้นอนโวยวายไปหมู่บ้านใดกับหมู่บ้านนั้นแก๊งของนางนี่ แต่เขาเจ้าก็เฮ็ดหยังบ่ได้ บ่อยากมีปัญหากับพวกนี้นะคะ อ่า บางคืนย่ำคืนเล่นกันเสพกันแล้วก็ทุบบ้านทุบช่องฆ่ากันตีกันอยู่พอปานนั้นพี่น้องเฮียนข้างเคียงเขาเจ้าก็เอื้อมระอากันหมด อ่าบ่ว่าแต่อยู่บ้านเฮาหรืออยู่บ้านหมู่บ้านอื่นถ้ามันเป็นร่วมกลุ่มกันก็สิเป็นจั่งซี้ตลอดนะคะ ทุก ทุกคนเขารู้ ชาวบ้านเขารู้เบิดแต่เฮ็ดหยังบ่ได้ มีหน่วยงานใดที่สิยื่นมือมือเข้ามาซอยได้บ่คะ ขอความคิดเห็นแหน่ค่ะพี่น้อง มีหน่วยงานใดที่แนะนำคุณแม่ได้บ่ นะคะ ทุกอย่างเขารู้เห็นเบิดแหละ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ รู้ว่ามันเป็นจั่งซี้อาละวาดจั่งซี้ อ่าส่งเสียงดังโวยวายกับเพื่อนบ้านบ่ได้หลับได้นอน บ้านข้างเคียงเขาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เขาบ่อยากมีปัญหากับพวกนี้นะคะซุมผู้เฒ่าพุ่มซุมผู้เฒ่าซุมเด็กน้อยมันก็อยู่ยากลำบาก บางทีกินนำกันตีกันฆ่ากันอาละวาด บ่หลับบ่นอนเอกอักเวลายามวิกาล จักสิแก้ปัญหาตรงไหน หน่วยงานใดที่พอช่วยเหลือได้ ติดต่อคุณแม่มาแหน่เด้อค่ะ หรือก็หาทิ้งเบอร์ไว้ให้คุณแม่ติดต่อ ไปแหน่เด้อค่ะ พี่น้องขอความคิดเห็น ขอเบาะแสขอช่องทางที่สิซอยคุณแม่ได้เนี่ยค่ะ อ่าคุณแม่ยอมทุกอย่างตอนนี้ยอมเลย เพราะว่าจนจนปัญญาแล้วพี่น้องคะ อ่าบ่รู้ว่ามื้อนี้สิเข้ามาลักษณะใดสิมาบ่ นะคะ หรือไปทางอื่น ตอนนี้คุณยายนี่สิได้เข้าโรงพยาบาลแทนหลานแล้วนะคะ สิเป็นบ้าเป็นประสาทแล้วคุณยายคิดหลายหลังค่อมไปเบิดแล้ว อ่า เพิ่นก็ฮักของเพิ่นหลายเลี้ยงก็มาเนาะ หมายมาเป็นจังซี่แล้วก็เสียหลักหลายคุณยายก็ได้สิดีก็บ่ดีแล้วก็ เจ็ดสิบกว่าแล้วแล้วก็ยังเฮ็ดงานหลังค่อมงอมๆอยู่เว้าจั่งใดหลานก็บ่ฟัง อ่าเฮาก็พยายามแต่ว่ามันสิใช้ความรุนแรงกับคุณยายกับเด็กน้อยนะคะ จั่งใดก็ขออ่าช่องทางที่ผู้ใดรู้จักให้ติดต่อหรือแนะนำคุณแม่แหน่เด้อค่ะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ พี่น้อง อ่าขอบคุณที่บ่ทิ้งกันค่ะ คุณแม่ก็สู้ไปค่ะ เพื่อหลานน้อยค่ะพี่น้อง